สวัสดีค่ะ มาพบกับครูติ๊กภัทรานะคะ ในวิชาหน้าที่พลเมือง วันนี้เราจะมาศึกษากันถึงเรื่องสถานภาพและบทบาท นักเรียนคะ ทุกคนเกิดมานะคะ ย่อมมีชื่อ มีที่อยู่อาศัย มีสมาชิกครอบครัวนะคะ มีอาชีพของคนในครอบครัว มีญาติพี่น้อง มีเพื่อนบ้านนะคะ คนเราเกิดมามีสถานภาพ เป็นเด็กชาย เป็นเด็กหญิง ใช่ไหมคะ เราลองมาดูนะคะว่า ข้อที่1นะคะ ให้ทุกคนช่วยกันวิเคราะห์ตามคุณครูนะคะ ถึงสถานภาพของบุคคลในภาพนะคะ ภาพที่1เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย มีทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ผู้ชาย ผู้หญิง ภาพที่2นะคะ รูปที่1เป็นเด็กใช่ไหมคะ รูปที่2พี่เขาโตเป็นวัยรุ่นแล้วใช่ไหมคะ รูปที่3อันนี้ก็จะเป็นการแต่งกายนะคะ รูปที่1อาจจะเป็นชุดประจำภาคเหนือนะคะ การแต่งกายประจำชุด ชุดประจำภาคนะคะ ภาคเหนือ รูปที่2การแต่งกายประจำชุดภาคใต้นะคะ รูปที่4สถานภาพของเขาก็คือแต่งงานนะคะ หรือสมรสกันนะคะ ในคลิปนี้คุณครูก็จะขอฝากนะคะ หน้าที่ของเด็ก10อย่างนะคะ เสร็จแล้วทุกคนนะคะ ไปทำใบงานของตัวเองด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกและเพลิดเพลินกับการทำใบงานนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ